สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย เรื่องกับเหรียญนี้นะครับ ว่านะครับ มีราคา หรือไม่มีราคานะครับ ขายได้หรือขายไม่ได้นะครับ ทุกท่านนะครับ บางคนนะครับ บอก โอ้โหหลายเจ้านะครับ นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ว่าทางร้าน จะมา ให้ทุกท่านรู้เลยว่าเหรียญนี้มีราคาเท่าไหร่นะครับ และขายได้จริงหรือเปล่าครับ ทุกท่านกรุณานะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ วันนี้ผมจะ พูด ยาวนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับทุกท่านนะครับ ผมต้องแจ้ง นะครับ เพราะว่ามันมีการคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปเป็นจำนวนมากนะครับ ว่าติดต่ออย่างไรทำอย่างไรนะครับ ทางร้านก็บอกตั้ง หลายคลิปแล้วนะครับ บอกให้ทุกท่านดูคลิปให้จบก่อน และจะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับ จะขึ้นมานะครับ ทุกท่านทุกท่านก็บางคนก็ไม่ฟังนะครับ บางคนก็ ยังส่งยังส่งข้อความมาเหมือนเดิม ทางร้านก็ไม่อยาก ตอบแล้วนะครับ เพราะว่า มันขี้เกียจตอบนะครับ เพราะว่าเป็นจำนวนมากนะครับ ทางร้านจะมาตอบข้อความทุกข้อความมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะมา ให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาดูในคลิปก่อนนะครับ ว่าทางร้านขึ้น ไอ ดี ให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ มีช่องทางการติดต่อแน่นอนเลยครับ เพราะทางร้านรับซื้อจริงนะครับ หรือทางร้านจะมาอธิบายวันนี้นะครับ ว่าให้ทุกท่านหายข้องใจเลยนะครับ ว่าเหรียญนี้มีราคาไหมนะครับ มีขายได้จริงหรือเปล่า ขายไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ทุกท่านเข้า ให้ทุกท่าน เข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาที่ ไลน์ นะครับ กรุณานะครับ ถ่ายรูปมาชัดๆนะครับ ทุกท่านนะครับ บางคนก็ถ่ายรูปมานะครับ มัวลายผมจะไม่อ่านเลยนะครับผมขออภัยนะครับ มัวลายนะครับ ผมขอแค่อ่านนะครับ ผมไม่ได้ ตอบกลับไปนะว่ารับหรือไม่รับ แต่ถ้า ทุกท่านนะครับ ถ่ายมาชัดเจนนะครับ ทางร้านจะตอบกลับไปนะครับ ว่ารับหรือไม่รับนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ และก็ทุกท่านนะครับ ถ่ายให้ชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้ครับ ที่ช่องทางการติดต่อของร้านนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ แป๊บนึงนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ทุกท่านนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ อ่านี่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ย้ำนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ทุกท่าน อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับ ให้ทุกท่านหายข้องใจนะครับ ว่ามันมีราคาเท่าไหร่ และขายได้จริงไหมนะครับ บางคนตอบ พูดง่ายบางวันนี้นะครับ ผม มาเปิดดูไลน์นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ส่งมาให้ผมดูนะครับ มา ตอบแทบไม่ไหวเลยนะครับนะครับ ตอบไลน์แทบโอ้โหทำไมขายไม่ได้เหรอครับ เป็นอะไรเหรอครับ เห็นประกาศรับซื้อ ขออภัยนะครับ คุณดูช่องด้วยนะครับ คุณดูช่องด้วย คุณสังเกตอ่าคุณคลิกเข้ามาดู คุณต้องดู อ่าชื่อ ชื่อของช่องด้วยนะครับ ว่าช่องนั้นคือชื่ออะไรนะครับ เพราะมีหลายเพจนะครับ มีหลายช่องนะครับ เพราะว่า คุณ ต้องฟังเชื่อของผมนะครับ ผมรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับนะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับนะครับ เป็นชื่อช่องของผมนะครับ เท่านั้นนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ เนี่ย เนี่ยประเทศไทยนะครับอ่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับอ่า เนี่ย แล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับ เห็นไหมครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ เห็นไหมครับ อ่าแล้วหันมานะครับ ส่งกันมาเป็นจำนวนมากนะครับ ผมต้องขออภัยนะ เอาเหรียญเก่ามาให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะอธิบายให้ฟังให้ช้าๆเลยนะครับนะครับ ช้าๆเลยให้คล่องหายข้องใจเลยนะครับ เนี่ยเหรียญ ห้าสิบสตางค์เขาเรียกกันอะไรนะอ่ารวงข้าวนะครับรวงข้าวเห็นไหมครับ มีรอยหยัก หยักตรงนี้มันมีเลยเหมือนเหมือนรอยข้าวอ่ะมีเหมือนยวงข้าวนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยแตะกล้อง นั่นนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าขออภัยขออภัยอ่า นะครับ เห็นไหมครับเขาบอกเป็นรวงข้าวนะครับอ่า อ่าห้าสิบสตางค์นะครับพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ ยัง อ่านะครับ เป็นแบบปกตินะครับ แบบเนี้ยคือปกตินะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อ ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อเป็นทางการนะครับ เพราะว่าการจำนวนเป็นการจำนวนการการผลิตนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ การจำแบบ ยังไม่รับนะครับ แบบเหรียญแบบปกตินะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ ยังขายนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ แต่สภาพอย่างเงี้ยก็คงไม่มีราคาเลยนะครับ เนี่ยสภาพขึ้นสนิมอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีราคาเลยนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อยังไม่มีราคา แบบผ่านการใช้งานอ่าแบบถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ต้องดูเป็นแบบเป็นถุง นะครับ ทุกท่านมีเป็นถุงไหมนะครับร้อยเหรียญนะครับ ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ต้องตีราคานะครับนะครับ การเอ่อเอ่อต้องเป็นไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้น ถ้าขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ ยังไม่รับไม่มีราคานะครับ ไม่ต้องส่งกันมานะครับ ไม่ต้องส่งมาถามอีกแล้วนะครับ ว่าขายได้หรือไม่ได้ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นมีเหรียญแบบ คุณสังเกตนะครับ คุณต้องสังเกตเหรียญนะครับ เพราะว่านี้เป็นพระอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้องเป็นมันเป็นพระเศียรกลับนะครับ นะครับ ทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวซูมออกไปก่อนแป๊บนึง อ่านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนะครับ มัน เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับนี่ นะเป็นเหรียญพระเศียรกลับอ่าดูเลขเลขห้านะครับดูเลขห้าครับอ่า นะครับ อ่าห้าสิบสตางค์เห็นไหมครับ ดูเลขห้าจะกลับหัวลงเห็นไหมครับ กลับหัวลงแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าใครพบเจอเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เพราะว่าเป็นทุกเหรียญลองเราเรากลับดูนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นพระเศียรกลับกันนะครับ จะพระเศียรกลับจะไม่มีราคานะครับ ย้ำนะครับ พระเศียรกลับยังไม่มีราคานี่เห็นไหมครับ หัวทิ่มแบบนี้ ยังเอาขออภัยครับ แตะกล้องหนักไปหน่อย อ่าขออ่าโอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพระเศียรกลับยังไม่รับซื้อเป็นเหรียญปกตินะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับ ยังไม่ขายไม่ได้นะครับ ไม่รับซื้อเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ แบบเป็นพระเศียรตรงนะครับ มีราคานะครับสามร้อยนะครับถ้าสภาพอย่างนี้ก็สะอยู่ยังไม่ได้รับนะครับถ้าสภาพมีขึ้นสนิมอย่างนี้ไม่รับเลยนะครับ ไม่รับ แต่ถ้าสภาพสวยๆหน่อยนึงนะครับ หน่อยนึงก็อยู่ที่ราวๆสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ แบบนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับ ลองดูนะครับ ลองสังเกตเหรียญก่อนนะครับ และคุณเป็นแบบนี้เห็นไหม คุณเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรขวางอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนกันครับ เป็นพระเศียรขวางอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยแบบนี้เป็นพระเศียรขวางแบบนี้ อันนี้จะอยู่ราคานะครับอ่าอยู่ที่ร้อยหลักร้อยนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเลยนะครับนะครับ อยู่ที่ สามร้อยนะครับสามร้อยเป็นพระเศียรตรงนะครับ อยู่ที่สามร้อยนะครับ ดูประเมินราคานะครับ ถ้าสภาพสวยๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณห้าร้อยนะครับหนึ่งหรือ ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ สวยหรือสวยกิ้มเลยนะครับ แบบใหม่ๆเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ผมรับสูงสุดนะครับนะครับ เป็นพระเศียรตรง ลองลองกลับดูนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูช้าๆนะครับ เนี่ยมันเป็นเนี่ยแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ เนี่ยเห็นไหมหัวทิ่มแบบนี้ใช่ไหมครับ ทุกท่าน เห็นไหมครับ แบบนี้เลขห้านะครับ กลับลง ตัวเลขจะกลับลงเห็นไหมครับ กลับลง เพราะว่า ผลิตมาเป็นพระเศียรกลับทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีพระเศียรตรงนะครับ ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียรตรงนะครับ ตรงกับเนี่ยเห็นไหมถ้าตัวเลขตรงขึ้นมานะครับ ตรงกับพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงกันมานะครับ จะรับซื้อนะครับ อยู่ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ แบบสวยๆเลยนะครับ ถ้าแบบเก่าๆอย่างนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ แบบเก่าๆแบบนี้นะมีชื่นสนิมแบบนี้ไม่รับซื้อไม่ต้องส่งกันมานะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเหรียญปกติยังไม่รับซื้อนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่มีราคานะครับ ต้องเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ